สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูปูไม่ได้มาวาดรูปนะคะ แต่ก็เอาผลงานสีน้ำนะคะ มาให้ชมกันนะคะ เพื่อจะได้เป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ เอ่อ เป็นผลงานสีน้ำนะคะ ที่ครูปูวาดไว้แล้วก็ นำไปใส่กรอบนะคะ เพื่อเอามาตกแต่งห้องให้ดูน่ารักน่ารักนะคะ เป็นชอบ เอ่อ เป็นภาพที่ครูปูชอบนะคะ ก็เป็นภาพดอกเฟื่องฟ้านะคะ ปิดตาข้างหนึ่ง อันนี้ก็เป็นภาพที่ชอบนะคะ ต่อไปก็เป็นภาพที่สองนะคะ เป็นภาพ เด็กนะคะ เด็ก เอ่อ กำลังทานขนมเค้กนะคะ ชอบตรงเล็บเขาอะนะคะ ครูปูใช้สี เอ่อ เล็บเขาจะเป็นแบบ เหมือนกับ ลอกออกนิดหน่อยอะนะคะ ก็เป็นอะไรที่ดูธรรมชาติมาก แล้วก็ เอ่อ ครูปูใช้สีไม้ระบายน้ำนะคะ เอาไปใส่กรอบสีเหลืองนะคะ ก็จะ ดูแบบ น่ารักมากเลยนะคะ ชอบ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็เป็น ภาพนี้นะคะ เป็นภาพ ผู้หญิงถือกีตาร์นะคะ ครูปูก็ชอบเล่นกีตาร์เหมือนกันนะคะ ชอบร้องเพลงเล่นกีตาร์ มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจนะคะ เอาละค่ะ ผลงานสามรูปนะคะ ที่ครูปูไปใส่กรอบ เดี๋ยวไว้ทีหลังนะคะ ครูปูจะเอามาให้ดูกันใหม่นะคะ เป็นผลงานมากมาย ด้วยสีน้ำเลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ